เฮ้ย7 นาฬิกา
เฮ้ยเดียว การเปลื้องผ้าต่อหน้าสาธารณะเป็นเรื่องน่าอายนะครับ
อายทำไมวะ
คือเขา
ได้
แบบนะคือแล้วก็
ปึ๊บอ่ะต้องมองอ่ะ
แก้วร่วง
แล้วพี่เดียวใกล้กัน
มองตากันซึ่ง คิ้ว ค่อยๆให้เธอโน้มตัวขึ้นไป
คือ อยากชวนพี่ไปกินข้าวพร้อมกัน
ไม่สรุป
ถอดไปถอดไปไม่สนใจ ก็รอไปหน้า
ช่วยอะไรที่
มาจริงเลย
มองอะไรนะ
แปลกๆ เออ แก้ผ้ามาเพื่อ
หมดแล้วเดี๋ยวหมดแล้ว